สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้มา กินข้าวกับบรรยากาศครับ นี่ครับจะเป็น ป่ายางพาราคุณผู้ชมนะครับบรรยากาศรอบข้างครับ วันนี้เรากินใต้ร่มไม้นะครับ <laughs> นี่ครับใต้ร่มไม้ใต้ต้นมะขามครับนี่ครับคุณผู้ชม ใต้ต้นมะขามมาดูบรรยากาศเรา วันนี้อาหารของผมก็มีอยู่อย่างเดียวครับคุณผู้ชม นี่น้ำพริก พริกตาแดงครับ ไม่ได้ทำเองหรอกเขาซื้อตลาดมาครับนี่สิบบาทเยอะเหมือนกันฮะ นี่ก็ มีกับแก้มอย่างนี้ครับเขาเรียกว่าอะไร ฟักทองฟักทอง นี่ครับฟักทอง อันนี้ฟักทองก็ ยี่สิบบาท ประมาณ <laughs> โอ้เยอะมากครับยี่สิบบาทเยอะมากครับผมว่าผม แค่กินแค่ฟักทองนี่ไม่ต้องกินข้าวก็อิ่มแล้วนะครับเนี่ยโอ้โหผู้ชมดู เอาครับมากินข้าวแล้วครับเอาให้โอ้ยแต่แต่แต่ต้องแบ่งครับต้องแบ่งไม่ไหวครับมันเยอะเกินครับ ถ้ากินตามป่าตามสวนนี่กินอาหารแบบนี้อร่อยครับ ไม่ต้องหาประเภทเนื้อเนื้อไม่อร่อยหรอกครับ เดี๋ยวก็ใส่ตรงไหนเอ่ย เออเอานี้เนาะ ใส่ตรงนี้ก็ได้นะคุณผู้ชม ไม่ใช่หรอกว่าผมกลัวตรงนี้มันจะเหลือนะครับ อ๋อเดี๋ยวมัน เอาใส่ตรงนี้ก็ได้เนาะ โอ้ ใส่ตรง นี้เอาอย่างนี้ดีกว่าเนาะใส่นี้เนี่ยมัน มันเปิดครับ เพราะเราก็ไม่ค่อยมีน้ำจะล้างเท่าไหร่ใส่ใบไม้นะครับ ใบไม้ในป่าเนี่ยครับ คงจะพอผมว่านะ เดี๋ยวผมวันนี้ผมมีน้ำล้างมือมาครับเนี่ยครับน้ำล้างมือผม มีอะไรบ้างอะไรอันนี้เดี๋ยวรัดรัดเลยครับผมว่าคงจะ พอแล้วนะ มันเยอะเกินมันเผ็ดครับน้ำพริกมันเผ็ดเยอะเกิน เอารัดไปก่อน อ่ะ โอ้เจ้าที่เจ้าทางนะครับเอาเอาอาหารให้เจ้าที่เจ้าทาง ทานก่อนเราครับ ให้เจ้าที่เจ้าทางทานก่อนเรา น้ำพริกนี่แหละครับคุณผู้ชม เดี๋ยวให้เจ้าที่เจ้าทางเดี๋ยวก่อนนะครับ อ้าวให้เจ้าที่เจ้าทางในป่าในสวน กินอาหารก่อนเราครับ ที่เจ้าทาง ขอให้ทำงานประสบผลสำเร็จแล้วก็ปลอดภัยในการทำงาน <laughs> เอาเอาเกาะมากินกันแล้วครับคุณผู้ชม มาดูครับว่า เรากินตามป่าตามสวนเป็นอย่างไรครับมาชมบรรยากาศกันอีกครั้งครับนี่ครับบรรยากาศสวยงามครับ ธรรมชาติมากครับคราวนี้ครับวันนี้เรากินในป่าจริงๆครับ โอ้โห มาตรงนี้เนาะ ไม่ได้เห็นกับข้าวผมแล้ว <laughs> โอ้โห นั่งขัดสมาธิไม่ค่อยได้นะคุณผู้ชม ไม่ไหวไหว อืม สุดยอดครับอร่อยครับ ก็วันนี้คงจะมองฉากเดียวนะครับเพราะว่าถ่ายทำคนเดียว <laughs> วันนี้มาทำงานสวนคนเดียวครับผู้ชมตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอเวียงสาครับ นี่ครับ อร่อยครับ ผมว่ากินตามสวนหรือตามป่านี่ ถ้ากินแบบนี้อร่อยมากครับ ถ้าไปอยู่กับบ้านในเมืองกินไม่อร่อยเท่าไหร่ครับคุณผู้ชม คลิปนี้ก็คงจะล่ำลา คุณผู้ชมไปก่อนครับกดไลค์ครับกดแชร์กดกระดิ่งติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจครับสำหรับชีวิต ในการอยู่รอดใน สวนในป่าครับว่าเราใช้กันอย่างไรครับก็เราก็ทำกันอย่างนี้นะคุณผู้ชม <laughs> บ๊ายบายครับ